เออให้มาอีกแล้วไม่กระใส่ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูสิ เกิดอะไรขึ้นปุ้ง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  เลือกเลือกไม่ได้ พุ่งมาแล้วก็เลือกไม่ได้ ไม่เลือกเลือกไม่ได้ พุ่งอะไรเนอะ โอเคต้องเปิดอีกไปจ้าช่วยเลยครับผม เอามาผนวกเพิ่ม เออ สิ่งอ๋อโอเค สิ่งที่คุณขอ อ่าขอความช่วยเหลือใช่ไหม ขอเจรจาพาที หรือความช่วยเหลือนะ อ่า ใช่ไหมที่คุณอ่า เดินทางเข้าไปขอใช่ไหม เพราะว่าเลือกไม่ได้ใช่ไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมไม่มีทาง คือไม่มีทางที่จะหลีกหนีได้ใช่ไหม แล้วก็ ให้เจรจาแล้วก็ คืออะไรเรียกว่าอะไรนะถ้าเราทำบางสิ่งอย่างที่ ไม่น่ารักกับผู้ใหญ่ใช่ไหม อ่าเราก็ ต้องแบบ แสดงความจริงใจ แสดงให้เขาเห็นว่า เรา อาจจะโอเค ขอโทษหรือทำสิ่งบางอย่างให้เขาเห็น ว่าเรา เราอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ คือ มีความจริงใจ ที่จะกระทำสิ่งนั้น ใช่ไหมกับสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นใช่ไหมบางทีอะเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมให้เกิด แต่ก็คือ ใช่ไหมดวงชะตาของเรามีขึ้นมีลงใช่ไหมเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเกิดอะไรใช่ไหม เพียงแค่เรา ยอมรับใช่ไหม แล้วก็ เพราะไม่มีทางเลือกแล้วใช่ไหมเห็นไหมเนี่ยไม่มีทางเลือกแล้วอืม ก็ ก็แค่ แสดงให้เขาเห็นว่า คุณ คุณ สามารถ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือทำอะไรบางอย่างให้เขาเห็นความจริงใจ ของคุณความเป็นคุณที่แบบ คือคุณยอม อ่ะอ่ะยังเราทำผิดใช่ไหมเราก็อยากจะแบบ ขอโทษขออภัยหรือแก้ไขใช่ไหมเราก็ต้องแบบแก้ไขแล้วก็ทำทำให้เขาเห็นด้วยว่า คุณมีความจริงใจที่จะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมอืม แล้วก็ทุกสิ่งอย่างก็ ดีเอง ด้วยความเต็มใจใช่ไหม สิ่งที่เราทำแล้วจะเกิดความ ยั่งยืนมั่นคงคือจะได้รับความไว้ใจ หลังจากภัยนี้นะเอออะไรนะหลังจาก เรียกว่าอะไรนะ หลังจากนี้ใช่ไหมถ้าคุณแสดงให้เขาเห็นแล้วใช่ไหมกับสิ่งที่คุณทำใช่ไหมแสดงความจริงใจความบริสุทธิ์อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมออกไปแล้วนะหลังจากสิ่งเหล่านี้ ใช่ไหมที่เกิดขึ้นแล้ว คุณจะได้รับความไว้ใจ จากทุกคน อืม ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในแนวทางที่ดี นะครับผมกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะ นะ นะคุณเดินมาแบบมาขอขอโทษขออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมเนี่ย เดินทางมาขอโทษใช่ไหมเนี่ย เพราะว่า คือไม่มีทางเลือกอาจจะเป็น ต่อจากเมื่อกี้ใช่ไหมที่แฟนของคุณ นั่นแหละก็ต้อง แฟนคุณดีนะแฟนของคุณเป็นคนดีนะ มีอะไรก็ นั่นแหละ รับฟังเขานะเขาเป็นห่วงคุณนะ ห่วงมาก อืมเนี่ย มีทางเลือก คิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นภรรยาของคุณนะให้คุณทำ คือว่ารีบไปเจรจา ไปขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไปเจรจาเนี่ย เกิดผลดีค่ะไม่มีผลเสีย แค่เรา สู้ กับ เดินเข้าไป สู้กับสิ่งนั้น บางทีจะเป็น บางทีจะเป็นความรู้สึกของเราที่เราคิดกังวลใช่ไหม กับสิ่งที่เอ๊ะจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหม อืม หรือบางทีเรากังวลใช่ไหม ภรรยาของคุณ เป็นคนเก่งค่ะ อืมเขาเป็นคนแบบ เป็นคนอ่อนน้อมอ่ะ อืมเดี๋ยวภรรยาของคุณ ช่วยจัดการวิธีแนวทางให้คุณ เกิดผลดีค่ะเกิดผลดี นะคะพ่อ ถ้าพูดวกไปวนมาก็ขอเข้ามาขอไปเด้อขอบคุณค่ะ